สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับวันนี้นะครับเฮียจะมารีวิวกินพิซซ่าคนเดียวนะครับถาดกลางนะครับผมก็ไม่มีอะไรทำ <laughs> วันนี้หิวก็เลยมารีวิวนะฮะพิซซ่า meat นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยแล้วกันนะครับว่า จะ อร่อยยังไงนะครับเฮียจะรีวิวกินคนเดียวนะฮะอันนี้เป็นพิซซ่าถาดกลางนะครับหน้าชีสนะครับผม หน้ามีดอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวใส่ซอสก่อน มาเป็น ยูทูบเบอร์สายกินนะครับก็เดี๋ยวเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวนั่งดูกันดูเฮียกินนะครับวันนี้เฮียจะกินคนเดียวนะครับพิซซ่าขนาดกลางนะครับผม6ชิ้นนะฮะโอเค ขั้นแรกนะก็ตามปกตินะฮะเราจะใส่ซอสนะ <laughs> คือกินแล้วแบบไม่ใส่ซอสนี่มันรู้สึกแปลกๆนะแต่ว่าอันนี้เฮียติดแล้วล่ะแต่ว่าคนแบบต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเอ๊ะมันไม่ควรใส่นะบางคนเขาก็อยากจะเอาแบบ original นะไม่ต้องเติมแต่งไม่ต้องปรุงอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเฮียคือติดรสชาติของซอส มะเขือเทศไปแล้วนะครับก็เลยต้อง จัดหนักนะครับ แล้วก็เฮียก็ชอบอะไรเนี่ย พริกป่นอย่างเงี้ยนะครับเฮียก็จะใส่อย่างนี้ไปเลยนะครับผม เขาเรียกอะไรนะอาริกาโน่อะไรสักอย่าง <laughs> เราก็ไม่รู้หรอก เครื่องปรุงใส่เข้าไปนะใส่เข้าไปเขามีให้เท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับเพราะไปกินอย่างอื่นก็ไม่รู้จะไปกินกับอะไรนะครับ เครื่องปรุงเนี่ยถ้ามันเหลือก็ไม่รู้มันเข้ากับอะไรบ้างอ่ะเพราะว่าที่บ้านก็ จะไปสั่งสปาเกตตี้มากินแล้วมาค่อยมาใส่มันก็แปลกๆใช่ไหมก็เลยแบบไหนๆเขาให้มาแล้วอ่ะ ก็จัดเลยนะครับใส่ไปใส่ให้หมดนะมีอะไรก็ใส่ลงไป เว้ย <laughs> เอาล่ะใส่ครบละสุดท้ายก็จะเริ่มกินนะครับ โอเคเริ่มชิ้นแรก ไหว อืม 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 พิซซ่าเนี่ยบอกตรงๆนะ เป็นอาหารเดียวที่ กินแล้วไม่ค่อยรู้สึกอิ่มอ่ะ ชิ้นที่สาม อืม อืม ชิ้นที่6เอาเป็นว่าตอนนี้ <coughs> หมดแล้วนะครับ ก็มารีวิว 6 ชิ้นนะครับ ภายใน 11 วินาที 11 นาทีนะครับผม ก็อร่อยนะหิวแล้วก็อยากทำไม่มีอะไรทำไม่รู้ว่าจะทำคลิปคอนเทนต์อะไรแล้ว ก็เลย มารีวิวกินโชว์ให้ดูนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ มาดูเฮียกินนะครับ <laughs> เป็นยังไง โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ